สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วิชาดนตรีนาฏศิลป์ วันนี้เราจะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนาฏศิลป์สากลนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายเกี่ยวกับนาฏศิลป์สากลได้ จำแนกนาฏศิลป์สากลได้ ชื่นชมการแสดงของนาฏศิลป์สากล สาระสำคัญ นาฏศิลป์สากลเป็นเอกลักษณ์ประจำชาตินั้นๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตของคนในแต่ละชาติ นาฏศิลป์สากลเกิดขึ้นจากธรรมชาติและความเชื่อศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีดังนี้ การเกิดจากธรรมชาติ เริ่มจากการเต้นตามจังหวะการเคลื่อนไหวของสัตว์ แล้วก็มีการพัฒนาตามอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์ เช่น การดีใจ เสียใจ หัวเราะ แล้วจึงพัฒนาเป็นการแสดงละครของแต่ละชนชาติ 2. กำเนิดจากความเชื่อและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มนุษย์จะหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงมีการกราบไหว้บูชาหรือประกอบพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งจะมีการบรรเลงดนตรีและการเต้นรำประกอบ นาฏศิลป์สากลที่เห็นได้ชัดเจน คือศิลปะการละครของตะวันตก เริ่มตั้งแต่สมัยกรีกโบราณจนถึงโรมันตามลำดับ ละครในสมัยกรีกโบราณ เริ่มจากการแสดงเรื่องราวของการบูชาเทพเจ้าแห่งความสุข จะมีการจัดแสดงที่โรงละครกลางแจ้ง ต่อมาเป็นละครเกี่ยวกับมนุษย์ ซึ่งจะมีสาระสำคัญเกี่ยวกับศาสนาและศิลปวัฒนธรรม ส่วนละครสมัยโรมัน เริ่มจากการนำละครกรีกโบราณมาปรับปรุง การแสดงเน้นความตลกของเรื่อง ผู้แสดงสามารถใส่อารมณ์ได้มากขึ้น จากนั้นละครประเภทนี้ได้ลดบทบาทลงเนื่องจากไร้แก่นสาร ซึ่งถือเป็นการปิดฉากความเจริญรุ่งเรืองของละครตะวันตกในยุคแรก และต่อมาก็ได้มีการฟื้นฟูในยุคกลางของยุโรป และได้พัฒนาเป็นละครที่พูดเพียงคนเดียว มีการร้องเพลง การเต้นรำ จนในศตวรรษที่ 20 รูปแบบของการแสดงจึงเข้าสู่สภาพความเป็นจริงของสังคม และพัฒนามาจนถึงรูปแบบในปัจจุบัน นาฏศิลป์สากลจะมีการแสดงอะไรบ้าง ของประเทศอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ บัลเล่หรือระบำปลายเท้า มีวิวัฒนาการมาจากละครไมหรือละครใบ้ เริ่มแสดงในสมัยศตวรรษที่ 15 แต่ไม่เป็นที่นิยม ต่อมาราชสำนักฝรั่งเศสได้นำไปแสดงในพิธีมงคลต่างๆ และได้รับการฟื้นฟูในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 จนเป็นที่ชื่นชอบของคนชั้นสูง และกลายเป็นมหรสพของคนทั่วไป ในค.ศ. 1663 ได้มีการจัดตั้งสถานศึกษาบัลเล่ต์ขึ้นในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งในสมัยก่อนใช้ผู้ชายแสดงบทเด่น ส่วนผู้หญิงจะแสดงบทรอง มีนักบัลเล่ต์หญิงที่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีคือ มาเรียแห่งเดอมาโก เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในการเต้นระบำปลายเท้าที่ว่องไว ในค.ศ. 1760 ชองจอร์จโนแวร์ได้พัฒนาบัลเล่ต์และออกแบบท่าเต้นในละครเรื่องลาฟีมานกาเด ปัจจุบันการแสดงบัลเล่ต์เป็นที่นิยมมาก เรื่องที่นำมาแสดงได้แก่เรื่องสวอนเลค นักประพันธ์อุปรากรที่เปิดการแสดงบัลเล่ต์คนแรกคือ ชองปัปติสลุลลีชาวอิตาเลียน และผู้ประพันธ์เพลงที่มีชื่อเสียงคือ ไชคอฟสกี ซึ่งประพันธ์เพลงเรื่องสวอนเลค ปัจจุบันการแสดงบัลเล่ต์มีรูปแบบที่เปลี่ยนไป โดยบางครั้งจะนำบทเพลงซิมโฟนีมาคิดท่าประกอบเพลง เรียกว่า คอนเทมโพรารีบัลเล่ต์ อุปรากรจีนหรืองิ้ว งิ้วเป็นการแสดงที่นำการขับร้องและบทพูดเจรจามาผสมกับท่าทางของผู้แสดง เรื่องที่นำมาแสดงจะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ประเพณี งิ้วถูกขนานนามว่าเป็นอุปรากรแห่งบูรพา เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจีน และถือเป็นมรดกโลก งิ้วเริ่มต้นแสดงในสมัยราชวงศ์ซ้อง รูปแบบการแสดงเป็นการพูดแบบบทกลอนสลับกับการร้อง จะใช้เครื่องดนตรีประเภทดีดสีตีเป่าบรรเลงประกอบการแสดง ในศตวรรษที่ 18 กรุงปักกิ่งได้ปรับปรุงอุปรากรแบบใหม่และเจริญที่สุดในสมัยพระนางซูสีไทเฮา จุดเด่นและเอกลักษณ์ของงิ้วอยู่ที่การแต่งหน้าที่บ่งบอกถึงลักษณะของตัวละคร เช่น หน้าสีขาวจะเป็นผู้เหี้ยมโหด ขี้โกง หน้าสีดำจะเป็นผู้ห้าวหาญ หน้าสีแดงจะเป็นผู้ซื่อสัตย์ ในสมัยรัชกาลที่ 5 การแสดงงิ้วได้รับความนิยมมากในประเทศไทย จนเปิดโรงเรียนสอนงิ้ว และมีโรงงิ้วจำนวนมากบนถนนเยาวราช ระบำหน้ากากทันชุม เป็นการแสดงพื้นเมืองของประเทศเกาหลี หน้ากากที่ใช้ทำมาจากเศษกระดาษ ไม้ ขนสัตว์ และบางหน้ากากยังมีความหมายถึงเทพเจ้ากับอมนุษย์ด้วย ระบำหน้ากากทันชุมเป็นวัฒนธรรมของชนเผ่าโซซอนโบราณ ระบำหน้ากากทันชุม เป็นระบำที่มีความนิยมมากในประเทศเกาหลี การแสดงจะเป็นเรื่องราวของการล้อเลียน เสียดสีสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมชนชั้นสูง พระภิกษุ ชาวบ้านธรรมดาที่มีความขัดแย้งกัน ผู้แสดงจะสวมหน้ากากที่บ่งบอกถึงลักษณะของตัวละคร และแสดงท่าทางต่างๆตามความเหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่ใช้แสดง คาบูกิ คาบูกิ เป็นศิลปะการแสดงของประเทศญี่ปุ่น เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 17 โดยนางรำชื่อ อิซึโมโนะโอคุนิ ซึ่งเดิมจะใช้ผู้หญิงแสดงล้วน การแสดงจึงมีความอ่อนช้อย ต่อมาสมัยของโทคุกาวะได้ห้ามผู้หญิงแสดง เนื่องจากไม่ดีขัดต่อศีลธรรม เพราะผู้หญิงที่แสดงส่วนใหญ่เป็นโสเภณี ในสมัยเอโดะหรือศตวรรษที่ 20 ละครคาบุกิได้รับความนิยมสูงสุด โดยเป็นการแสดงที่มีความหลากหลายในรูปแบบ ท่ารำ ดนตรี เนื้อร้อง ใช้ผู้ชายแสดงล้วน โดยผู้ชายที่แสดงเป็นผู้หญิง เรียกว่า อนางาตะ การแสดงจะใช้เนื้อเรื่องสองประเภทคือ เรื่องที่เกี่ยวกับซามูไร และเรื่องที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเมือง ลักษณะเด่นของคาบุกิอยู่ที่การแต่งหน้าและบทพูดในการแสดง ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ การใช้ชีวิตต่างๆของคนญี่ปุ่นในสมัยก่อน ระบำฟลาเมงโก เป็นเอกลักษณ์ของประเทศสเปน ถือกำเนิดขึ้นในแคว้นอันดาลูเซีย ต่อมาได้พัฒนาขึ้นโดยชาวพื้นเมืองเชื้อชาติต่างๆ และได้รับความนิยมมาก การเต้นระบำฟลาเมงโก ผู้ชายจะใช้ลีลาของเท้าในส่วนของแม่เท้าและส้นเท้า เต้นประกอบจังหวะ ส่วนผู้หญิงจะเน้นการเคลื่อนไหวของมือ มีลีลาท่าทางสวยงาม การเต้นระบำฟลาเมงโก ผู้เต้นอาจดีดนิ้ว หรือปรบมือ ส่งเสียงร้องประกอบการเต้นด้วย ค่ะ นักเรียนก็ได้รู้จักการแสดงนาฏศิลป์สากลของหลายๆประเทศแล้ว เรามาสรุปความรู้กันค่ะ การกำเนิดของนาฏศิลป์โลก หรือนาฏศิลป์สากล เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และความเชื่อศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการแสดงดังต่อไปนี้ 1. บัลเล่ต์หรือระบำปลายเท้า จะใช้แสดงในงานพระราชพิธีและงานมงคลของประเทศฝรั่งเศส 2. อุปรากรจีนหรืองิ้ว จะแสดงเป็นเรื่องราวจากประวัติศาสตร์ ประเพณี ตำนาน งิ้วได้รับการขนานนามว่า เป็นอุปรากรแห่งบุรพา ผู้แสดงงิ้วจะแต่งหน้าโดยใช้สีต่างๆกัน ซึ่งจะแสดงถึงลักษณะนิสัยของตัวละคร 3. ระบำหน้ากากทันชุม เป็นศิลปะการแสดงของเกาหลี พัฒนามาจากวัฒนธรรมของเผ่าโชซอนโบราณ 4. คาบุกิ เป็นการแสดงของญี่ปุ่น แสดงโดยใช้เรื่องราวเกี่ยวกับซามูไร บทพูดในการแสดงจะสะท้อนถึงความเป็นอยู่ของชาวญี่ปุ่น 5. ระบำฟลาเมโก เป็นเอกลักษณ์ของประเทศสเปน การแสดงผู้ชายจะใช้ลีลาเท้าเต้นประกอบจังหวะ ส่วนผู้หญิงจะเน้นการเคลื่อนไหวของมือให้มีลีลาสวยงาม เพื่อเป็นการวัดและประเมินผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ครูขอมอบภาระงานให้นักเรียนอ่านทบทวนเนื้อหาในหนังสือดนตรีนาฏศิลป์ เรื่องนาฏศิลป์สากล หน้า 196 ถึง 201 และให้ทำกิจกรรม เรื่องนาฏศิลป์สากล หน้า 202 แล้วถ่ายภาพ เขียนชื่อ เลขที่ ส่งในอัลบั้มส่งงานที่ครูสร้างให้ จากนั้นให้นักเรียนใช้เวลาว่าง สืบค้นเข้าชมการแสดงนาฏศิลป์สากลต่างๆ ตามที่ได้เรียนในวันนี้ จากอินเทอร์เน็ต เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น ไว้คราวหน้าเราจะนำมาเปรียบเทียบกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ